โบกบินไปแล้วหรือ คีรีบูน อาดู สิ้นส่วนเสียดายใจปอง โอคีรีบูนเสียงทองเจ้าลืมหอห้อง รงทองสิ้นแล้วหรือนี่ เจ้าทรนงลง เริงลมบน ดิ้นรน อำลาหาทางเสรี ปีกเจ้ายังอ่อนเพียงนี้ เพียงพอหรือที่ หลบหนี พี่ไป โลกมี ความใหญ่ ไพศาลเจ้า อาจแหลกรานเมื่อมีภัย เสียงหวานหวานคนสวยสวยช่วยอะไรไม่ได้ จะไม่ปลอดภัยเสมือนในกรง โบกบินไปแล้วน้อง คีรีบูน อาดู อาลัยหัวใจพะวง โอคีรีบูนบินลง เพราะทรนง แล้วคงรู้ตัว โลกมีความใหญ่ ไพศาลเจ้า อาจแหลกรานเมื่อมีภั เสียงหวานหวานคนสวยสวยช่วยรักให้ได้ จะไม่ปลอดภัยเสมือนในกรง โบกบินไปแล้วน้อง คีรีบูน อายเอ่ย อาลัยหัวใจผม โอคีรีบูนบินลง เพราะทรนง แล้วคงรู้ตัว โอคีรีบูนบินลง เพราะทรนง ลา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  แล้วคงรู้ตัว
ขอบพระคุณครับโอ้ ชื่นใจมากๆเลยครับผม ขออีกเหรอครับ <laughs> เดี๋ยวรอรอฮะมีมีฮะก็โอกาสนี้ก็โก๊ะตุลก็ขอถือโอกาสนี้นะครับว่าขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับคอยเชียร์ผมมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานรายการ The Golden Song เวทีเพลงเพราะครับที่คอยช่วยเหลือทุกๆโชว์ออกมาให้ดีที่สุดครับผม ขอบคุณครูเจี๊ยบนนทิยาจิวบางป่าเป็นพิเศษเลยครับคอยสอนคอยให้คำแนะนำนะครับพวกผมทั้งหกคนนะฮะแล้วก็หลายๆคนในทุกซีซั่นนะครับให้ แบบเก่งในวันนี้นะฮะโอ้ต้องพูดคำนี้เลย ฟังเพลงจากลูกศิษย์กันมาหลายบทเพลงแล้วใช่ไหมครับ ลองมาฟังเสียงคุณภาพจากคุณครูกันบ้างดีกว่า นี่ พร้อมฟังกันหรือยังครับ โอ้โห ขอเชิญพบกับครูเจี๊ยบนนทิยาจิวบางป่าครับ